เนี่ยคนยึดติดเยอะเนาะ เยอะอีกเยอะ นั้นเราต้องค่อยๆกระจายคำพระศาสดาเนี่ยออกไป นะ ก็ช่วยกันเนี่ยพวกเราทุกคนถ้าเราทุกคนแค่ในที่เนี่ยเข้มแข็งนะโอ้ไปได้อีกเยอะ คือแค่เราเปลี่ยนตัวเราเนี่ยพระเจ้าบอกนี่รัตนะห้าแล้วนะ แค่เราประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมเนี่ยใช่ไหมนี่พระเจ้าบอกเป็นรัตนะห้าแล้วอ่านั้นถึงแม้เราจะทรงจำไม่ได้ประกาศคำตถาคตไม่ได้แต่เราประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมใช่ไหม เรารู้แจ้งในธรรมเป็นรัตนะห้า เรามีความกตัญญูกตเวทีต่อพระศาสดาก็เป็นรัตนะห้าใช่ไหม กตัญญูยังไง ก็ช่วยประกาศคำของพระองค์ใช่ไหม ให้คนเนี่ยรู้คำของพระองค์ ก็จะทำให้มหาชนเกิดความสุขใช่ไหมแล้วคนที่ทำอย่างเงี้ยพระเจ้าบอกได้อานิสงส์อะไรเขาจะไปตั้งอยู่ในสวรรค์ตลอดหนึ่งกัปและจะไม่พลาดธรรมอันเกษมจากโยคะอ่า ธรรมอันเกษมจากโยคะคือธรรมะที่ปราศจากเครื่องร้อยลัดก็คือนิพพานนั่นเอง อ่า นั้นมีแต่ประโยชน์หมดเลยนะในคำของตถาคต และอันเนี้ยคืออนุสาสนีปาฏิหาริย์คือกระแสแห่งธรรมที่เมื่อถูกต้องบุคคลแล้วเนี่ยไม่มีใครรู้ได้นอกจากตถาคตคนนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทันทีซึ่งโยมก็จะเห็นเลยว่าตัวโยมก็เปลี่ยน ลูกสะใภ้ก็เปลี่ยนลูกสาวลูกชายก็เปลี่ยนเปลี่ยนหมด ตามอินทรีย์ของเขา ส่วนผู้ที่ไม่เปลี่ยนผู้เจ้าก็เรียกว่าผู้เห็นอยู่ย่อมไม่เห็น เข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้แล้วยังมองว่าสาวกภาสิทธิ์ดีกว่าคนนั้นดีกว่าคนนี้ดีกว่านี่เห็นอยู่ย่อมไม่เห็น อันนี้ก็อินทรีย์อ่อนไปก็ตกล่วงไปตามเหตุเนิ่นช้าไปตามเหตุอ่านั้นเราก็ไม่เป็นไร
เมื่อสักครู่นี้พอดีมีเอ่อคุณผู้หญิงด้านนั้นพูดถึงเกี่ยวกับพระอรหันต์ค่ะข้องใจนานและกลัวบาปแต่แต่วันนี้ไม่กลัวแล้วนะคะ
อืม อืม อืม
ที่ไม่กลัวพูดต่อหน้าโยมแม่ของเอ่อโยมด้วยค่ะว่าคือท่านไม่ได้บวชเป็นพระละค่ะท่านเป็นฆราวาสแต่ท่านบอกท่านเป็น เป็นพระอรหันต์ตอนนี้ ท่านก็เมตตาช่วยเหลือครอบครัวเราในเรื่องการเงินการงานอะไรมามากมาย
อืม
เราก็สวดมนต์ตอนนั้นยังไม่มามามาเจอพระคุณเจ้าค่ะก็สวดมนต์ก็ตั้งจิตอธิษฐานอะไรก็ให้
อืมอืม
แต่ทำไมเมื่อสักครู่นี้ทางโยมท่านนี้ก็พูดว่าทำไมต้องพูดจาไม่ดีหรืออะไร
อืม
พอโยมฟังธรรมะค่ะมีอยู่ช็อตหนึ่งบอกว่า พระอรหันต์ยังต้องเดินตามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ่าฮะ
เธออย่าตู่เราในคำพูดโอ้โหเท่านั้นนะคะโยมภาวนาให้มันเช้าเร็วๆจะรีบจะโทรไปกราบเรียนคุณยายอะค่ะว่า
อืม
หนูไม่มีวันกลัวอะไรอีกแล้วในโลกใบนี้
อืม
จะไม่มีใครที่จะยิ่งใหญ่กับองค์พระศาสดา
อืม
เพราะว่าหนังสืออะไรก็แล้วแต่พอฟังแล้วเนี่ยคนเรามันต้องมีจิตใต้สำนึกได้ใช่ไหมคะว่า
อืม
นั่นคือการเติมการแต่งโยมฟังแม้กระทั่งว่ารัชกาลที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ อืม
ถวายพระภิกษุสงฆ์อาหารน้ำปานะตั้งกี่เดือนหกเดือนก็มันเป็นสิ่งที่หลอกลวงกันไม่ได้
ใช่ ใช่ ใช่
ทีนี้ค่ะเราก็เลยไม่กลัวค่ะแล้วมาคิดอีก น้องสาว ยิ่งใช้คำพูดแรงกับพี่ชายอีก
อืม
หมิ่นประมาทเราถ้าทางกฎหมายเราฟ้องได้เลยนะไปคบทำไมเนี่ยคนนิสัยอย่างนี้โอ้สาธุปฏิบัติกันมาจนว่าเป็นตัวเองเป็นพระอรหันต์ แล้วถ้าเป็นพระอรหันต์จริงๆอย่างนี้พระคุณเจ้าขาในเมื่อมีจิตเมตตาดูแลทุกคนนะคะปัจจัยของทุกคนในโลกนี้ไอ้ความจนอย่างที่ทุกคนก็กระเสือกกระสนกันไป
อืม
แต่เขารวยมากหยิบเงินช่วยทุกคนแต่ช่วยเสร็จแล้วกล่าวหากล่าวประมาทคำพูด ห้ามน้องสะใภ้มารับเอ่อไม่ต้องมาทำงานกับพี่ตุ๋มเขาแล้วนะ หมดกรรมหมดเวรแล้ว พอจะให้ช่วยใครพอไม่ช่วยไม่มีกรรมต่อกันแล้วเอ๊ะพระอรหันต์เป็นอย่างนี้ได้อย่างไรอย่างนี้โยมผิดไหมคะเนี่ยถ้ากลับเรียนกับพระคุณเจ้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม คือใครไปดูกรรมใครไม่มันไม่ได้หรอกโยมนะ
ค่ะ
พระเจ้าก็ตรัสในมิคสาลาสูตรว่าเรื่องพวกเนี้ย
ค่ะ
ว่าอย่าประเมินตรวจสอบตัดสินบุคคลเราหรือผู้ที่เหมือนเราเท่านั้นพึงถือประมาณในบุคคลได้
ค่ะ สาธุค่ะแล้วถ้าตัวเขาเองบอกว่าเขาเป็นพระอรหันต์แล้ว
นะ ก็เป็นแบบของเขาอ่ะแต่ไม่ได้เป็นแบบของพระเจ้าก็ปล่อยเข้าไป
ค่ะพระลูกชายก็เลยถามบอกโยมแม่ช่วยถามทีเถอะเขาเดินสายไหนน่ะทำไมเขาตอบอย่างนี้
นะ อืม อืม
บอกโอโยมแม่ไม่กล้าถามตอนนั้นยังไม่เจอท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์ค่ะ
นะฮะ
กลัวบาปค่ะเพราะว่าเขาเป็นพระอรหันต์นะนะคะแต่เดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้วค่ะ
อืม อืม อืม
เอาคุณความดีเราแยกเป็นนะคะอ่าเขาช่วยเหลือเราแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เขาไปเราไม่ได้ไปลืมคุณเขาอะค่ะค่ะตอนนี้ก็สบายใจพระคุณเจ้าบอกอีกทีฮะไปโลดเลยเหรอคะ
ใช่ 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 นะ อ่า <laughs> คอไม่มีสร้อยก็สบายแล้วล่ะ ไม่หนัก <laughs> อ่าเข้าใจในธรรมะกันพอสมควรเนาะ อ่าวันนี้แจกอินทรีย์สังวรนะอืมจะได้ไปสำรวมอินทรีย์กัน <laughs> ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนนะที่ได้มาทำบุญถวายทาน มาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังเนื่องด้วยความเป็นภูสูตรมาแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้บัญญัติไว้คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมและได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ